สวัสดีค่ะ คนเกิดวันอาทิตย์ทุกคน แม่หมอมาบอกดวงนะคะ เป็นสัปดาห์ที่สอง จากวันที่ แปด ถึง สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ คนเกิดวันอาทิตย์สัปดาห์นี้ คุณได้ไพ่ The Hierophant ความหมายหน้าไพ่ นี่คือไพ่พระสังฆราชค่ะ ความหมายโดยรวมจะหมายถึง การเป็นที่ยอมรับจากสังคม ด้วยคุณความดี เป็นที่พึ่งของผู้อื่น การให้คำแนะนำ เป็นผู้เยียวยาร่างกายและจิตใจ ด้วยความรู้ทั้งทางโลก และทางจิตวิญญาณ ฟังคำทำนายตลอดสัปดาห์นะคะ มาเรื่องสุขภาพก่อนเลย คนเกิดวันอาทิตย์จากวันที่ แปด ถึง สิบสี่ ไป ในช่วง เจ็ด วันนี้ ถ้าที่ผ่านมาเจ็บป่วยไม่สบาย ก็จะดีขึ้น หรือว่าหายเจ็บป่วยนะคะ ในภายใน เจ็ด วันนี้ แต่ในบางคนคุณอาจมีอาการภูมิแพ้ อาจจะแพ้อากาศ แพ้ฝุ่นควัน แต่ก็แค่เวลาอันสั้น คุณจะไม่ป่วยหนัก ถึงขั้นต้องไปนอนโรงพยาบาลนะคะ มาการงานคนวันอาทิตย์ ภายใน เจ็ด วันนี้ คนทำงานประจำ มีโอกาสได้เลื่อนขั้น เลื่อนตำแหน่ง มีผู้ใหญ่ช่วยเหลือสนับสนุน ให้ก้าวหน้า การสอบการแข่งขันคุณชนะ และประสบความสำเร็จ คนทำงานทั่วไปธุรกิจเล็กๆไปถึงใหญ่ ก็อยู่ในช่วงทุ่มเทกับงาน หรือบางคนก็อาจจะฝึกอบรมลูกน้องบริวาร ให้มีความรู้ในงาน มีการทดสอบ ความสามารถ คัดเลือกคนดีคนเก่งเข้าร่วมองค์กร หรือในที่ทำงานของเราค่ะ มีการจัดระเบียบและประเมินผล ในช่วงนี้นะ เกี่ยวกับงาน มาเรื่องการเงินค่ะ รายได้มั่นคงดีตลอด เจ็ด วันนี้ สำหรับคนทำงานประจำ คุณจะได้จากความรู้ความสามารถ หรือการฝึกอบรม การไปอบรม และได้จากการสอบวัดผลงาน คุณก็ได้ค่าตอบแทน การเงินคล่องดีค่ะ ไม่มีอะไรต้องกังวล ส่วนคนทำธุรกิจทั่วไป รายรับมั่นคงค่ะ ได้ตามที่ตั้งเป้าไว้ เพราะว่าคุณได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่ที่ชื่นชมในผลงานของคุณ ใน ในคุณภาพของสินค้าหรือสิ่งที่คุณผลิต หรือสร้างขึ้นมา มีมูลค่าและมีความเชื่อถือ มีเป็นที่ยอมรับค่ะ ก็มีผลให้งานของคุณมีราคาเป็นเงิน เป็นค่าตอบแทน มาเรื่องความรักค่ะ สำหรับคนโสดคนม่ายที่เกิดวันอาทิตย์ จะได้พบรักจากงานหรือการเรียน จะได้พบกันในที่ที่ชุมนุม ที่ประชุม ที่ทำงาน ที่เรียน คุณจะได้พบกับคนดี มีความรับผิดชอบ ส่วนคนครองรักครองคู่ ความรักมั่นคงดีค่ะ อบอุ่น อยู่กันแบบเพื่อนที่ดี พึ่งพาอาศัยกัน ทำสิ่งดีๆเพื่อกันและกัน มีความสุขอบอุ่น ตลอดสัปดาห์ค่ะแม่หมอก็จะมาบอกดวงอย่างนี้ไปเรื่อยๆ ถ้าทุกคนยังติดตามแม่หมออยู่นะคะยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจแม่หมอด้วยนะคะ จะได้มาบอกดวงอย่างนี้ ขอขอบคุณค่ะที่ติดตาม สวัสดีค่ะ และพบกันใหม่